จะออกมาในตอนที่เราเกิดการเผาไหม้ไม่เต็มที่เช่นมันรถติดเนี่ยใช่ไหมคะแต่มันก็ไม่รู้จะหลีกเลี่ยงยังไง
ครับ
แต่ว่ามันก็ยังมีการแก้ไขอย่างเช่นเราก็พยายามใช้น้ำมันที่ไม่มีสารตะกั่ว อันนี้ก็เป็นข้อที่ทำให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยเกิดความตระหนักว่าสารตะกั่วนี่มันอันตรายมันออกมาพร้อมกับท่อไอเสียรถยนต์เนี่ยมันทำให้ตะกั่วเข้าไปอยู่ในสายเลือดในกระแสเลือดของมนุษย์ทำให้เป็นโรคต่างๆใช่ไหมคะซึ่งเป็นอันตรายตัวนี้ก็ได้มี
ครับ ครับ
ทางวิชาการได้พยายามที่จะไม่เอาหาสารอื่นที่มันจะไม่มีความอันตรายเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่จะไม่ใช้แล้วก็เป็นสารพวก สารไร้สารตะกั่วอะไรพวกนี้ที่เราคงจะเคยใช้นะแล้วก็มีอื่นๆอีกเยอะนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าพูดไปก็คงจะอีกนานเลย
ยาวเลย ครับ
<laughs> นะคะ
ครับนั้นในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีนี้ก็คงจะทำให้เกิดปัญหามลภาวะใดบ้างนะครับอาจารย์ช่วยอธิบายสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะปัญหามลภาวะที่ว่าเนี่ยก็ได้แก่สุขภาพอนามัยของมนุษย์นี่เป็นสำคัญเลยนะคะเนื่องจากว่ามนุษย์อาจจะสัมผัสกับ
ครับ
สารเคมีเหล่านี้ไปโดยตรงและโดยอ้อมดังที่ได้เรียนให้ทราบแล้วเนี่ยนะคะแล้วอาจจะมีปัญหาต่อ
ครับ
ไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียวก็อาจจะพืชและสัตว์ใช่ไหมคะเพราะว่า
ครับ
ในสิ่งแวดล้อมของเรามันไม่ใช่มีแต่มนุษย์อย่างเดียวแต่พืชและสัตว์เองก็มีผลต่อมนุษย์ใช่ไหมคะสัตว์ที่เราใช้ในการที่เอามา เราบริโภคสัตว์เป็นอาหารเราบริโภคพืชเป็นอาหารถ้า
ครับ
ทั้งสองอย่างนี้ได้รับผลด้วยก็จะมีผลต่อมนุษย์นะคะ
ครับ
อย่างสัตว์เนี่ยอาจจะได้รับอันตรายจากยากำจัดแมลงอย่างถ้าท่านฉีดยุงนะคะท่านฆ่า ใช้ยาฉีดยุงเนี่ยสุนัขของท่านก็ต้องได้รับอันตรายด้วยถ้ามันอยู่ในบริเวณนั้น
ครับ และที่เขามีโฆษณาฉีดแล้วไม่เป็นอันตรายเนี่ยมัน
อันนั้นก็จะเป็นสารบางชนิดที่มี
มีความเป็น จริงมากน้อยแค่ไหน
เป็นจริงถ้าเป็นสารที่เขาระบุบางตัวค่ะอย่างไพเรทัมเนี่ยพวกนี้จะเรียกว่ามีอันตรายต่อมนุษย์น้อยที่สุดแต่ไม่ใช่ว่าไม่อันตรายเลยนะคะแต่ว่ามัน
ครับ แต่ก็มีบ้าง
มีบ้างแต่มันจะสลายตัวในธรรมชาติได้รวดเร็ว
ครับ
ไอ้ตัวอย่าง DDT เนี่ยเขาเลิกใช้กันไปแล้วเพราะว่ามันเป็นอันตรายแล้วมันไม่สามารถสลายตัวได้ในธรรมชาตินะคะแล้วพืชเนี่ยนะคะอาจารย์เราจะนึกว่าพืชเนี่ยมันอยู่เฉยๆมันคงไม่เป็นไรแค่ฝุ่นละอองเนี่ยมันไปเกาะที่ตามใบของพืชเนี่ย
ครับ
นะคะมันก็หายใจไม่ออกแล้วมันก็เหมือนคนละค่ะมันก็ต้องหายใจเหมือนกันแต่ทีนี้ฝุ่นละอองที่มันหนาเตอะที่อยู่ตรงริมถนนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเวลารดน้ำต้นไม้เราก็ต้องฉีกใบให้สะอาดใช่ไหมคะเพื่อให้ต้นพืชเนี่ยหายใจได้สะดวก
ครับ
นะคะ
แต่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนี่ก็เรื่องของพิษสารเคมีในอาหาร ยาและก็สิ่งเสพติดมีอะไรบ้างครับ
ค่ะในอาหารเนี่ยนะคะจริงๆแล้วอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราใช่ไหมคะ
ต้องทานกันอยู่ทุกวันนะครับ
แน่นอนนะคะ แต่เราจะรู้ไหมว่ามันก็มีพิษเจือปนอยู่นะคะเพราะว่าอาหารบางชนิดเนี่ย มันก็อาจจะมีสารที่เป็นอันตรายนะคะเช่น
ครับ
ในพืชเนี่ยนะคะจะมีพวกสารออกซาเลตที่อยู่ในพวกผักบางชนิดเช่นผักคะน้าอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า
ครับ
พวกพืชที่มีขนอย่างเช่นหัวเผือกเนี่ยนะคะพอทานเข้าไปอาจจะทำให้เกิดเป็นโรคนิ่วได้ นะคะแล้วก็พวกโซลานีนเนี่ยอยู่ในมันฝรั่งมันฝรั่งนี่ต้องทานตอนที่มันสุกใช่ไหมพวกมันทั้งหลายเนี่ยค่ะอาจารย์จะต้องทานตอนที่สุก
แต่พวกเป็นมันแผ่นทอดกรอบนี่เราไม่พูดยี่ห้อ
อันนั้นเรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะไม่เป็นไรเพราะว่า
ไม่เป็นไรนะครับ
มันผ่านกระบวนการความร้อน
เดี๋ยวไปกระทบ กับเรื่องของ
ค่ะแต่บางคนที่แบบเอาไปขุดมันเจอมันนี่ขุดเลยขุดเสร็จปอกรับประทานเดี๋ยวนั้นก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะหรือพวกที่อยู่ในกระหล่ำใช่ไหมกระหล่ำปลีเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าใครที่ทานกระหล่ำปลีสดๆเนี่ย
การขาย ครับ ครับ
จะเป็นโรคคอพอกเพราะว่าไอสารในกระหล่ำปลี
พวกที่ชอบทานกับส้มตำพวกลาบอะไรพวกนี้ต้องระวังแล้วนะครับ
ลาบส้มตำค่ะใช่ค่ะซุปหน่อไม้ คือถ้า
งั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าอาจารย์ได้เตือนไว้
ค่ะคือทานได้ แต่ควรให้สุก ถ้าไปต้มสุกไปนึ่ง
สุกมันก็ไม่อร่อยอาจารย์มันไม่กรอบนะฮะ
งั้นก็ต้องเลือกเอา แต่ถ้าไม่ทานบ่อยคงไม่เป็นไรมั้งคะนะคะแต่ก็ขอให้ตระหนักไว้สักหน่อยก็จะดีนะคะ
ไม่เป็นไรนะครับ ครับ
แม้แต่ในนอกจากพืชแล้วก็มีสัตว์ใช่ไหมคะสัตว์บางชนิดก็เป็นอันตรายบางคนก็นึกว่า เจอตัวอะไรก็ทานได้หนึ่งนึกว่า เห็นคางคกก็ไปนึกว่าทานได้เหมือนกบนะคะไม่ได้นะคะคางคกมีสารพิษ หรือปลาบางชนิดเช่นปลาปักเป้าเนี่ย โอ้บางคนไปจับมาปลารูปร่างประหลาดประหลาดเอา รับประทานอาจจะเสียชีวิตได้เพราะมันมีสารพิษอยู่ในนั้น
ครับ
ค่ะนอกจากนั้นก็จะมีพวก นอกจากอาหารแล้วใช่ไหมก็ยานี่ก็มันก็เป็นสิ่งจำเป็นถ้าเราไม่เจ็บป่วยเราก็ต้องทานยาแต่ถ้าเราทานไม่ถูกกับวิธีของมันเนี่ยใช่ไหมคะหรือว่าไปทานยาที่มันเสื่อมคุณภาพ
ครับครับ
หรือว่าทาน ไม่ครบตามที่หมอสั่งหรือไปทานยาผิดอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดอันตรายนะคะนอกจากนั้นก็จะมีพวกสารเสพติดต่างๆซึ่งสารเสพติดนี่รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีประโยชน์แน่นอน
ครับ ครับ
นะคะเพราะนั้นก็ควรที่จะระมัดระวังบางทีสารเสพติดมันอาจจะไม่ใช่ฝิ่นเฮโรอีน
ครับ
แต่มันอาจจะเป็นบางสิ่งที่ท่านก็อาจจะนึกไม่ถึงนะคะ
เสพติดไม่รู้ตัวมีไหมครับ
อย่างบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะ คนที่คิดว่าสูบบุหรี่อยู่ใช่ไหมคะนึกว่าจริงๆแล้วท่านกำลังเสพยาเสพติดนะคะแม้แต่กาแฟ
ครับ กระทบหมดนะ
ก็มีสารคาเฟอีนอยู่แต่
ครับ
คือจะบริโภคใดๆก็แล้วแต่แต่ขอให้ทราบ ว่ามันมีอะไรที่มันเป็นอันตรายอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
นี่นักศึกษาท่านผู้ชมชมอยู่คิดว่าเอ๊ะตรงนี้เราต้องคงนั่งนิ่งเงียบแล้วมั้งคงไม่ต้องทำอะไรบุหรี่ก็สูบไม่ได้
ก็ไม่ถึงขนาด ค่ะคืออย่างแม้แต่ในน้ำอัดลมเนี่ยนะคะก็มีคาเฟอีน
อีกแล้วฮะ ครับ
จริงๆแล้วสารเหล่านี้ถ้าเรามาวิเคราะห์ดูมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ มีประโยชน์มันไม่ใช่เป็นสิ่งจำเป็น
ครับ ครับ
นะคะอย่างน้ำเราอยากทานน้ำเราก็ทานน้ำถ้าเป็นไปได้เราทานน้ำปกติน้ำสุกน้ำธรรมดาเนี่ย
ครับ
มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านทานสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เลยแต่ขอให้ท่านตระหนักว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น
ครับ
แล้วมันจะส่งผลอะไรต่อท่านบ้าง อันนี้ก็คงฝากไว้
ครับ นักศึกษาและท่านผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่าในเรื่องของสารเคมีในชีวิตประจำวันซึ่งได้พูดคุยกับอาจารย์นั้นถ้าจะพูดกันทั้งวันก็คงไม่จบเพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคน โดยเฉพาะเกี่ยวในเรื่องของสุขภาพในเรื่องการดูแลในเรื่องของสารพิษอะไรต่างๆดังนั้นตรงนี้อยากให้อาจารย์ช่วยสรุปนิดหนึ่งว่าในเรื่องของสารเคมีในชีวิตประจำวันเนี่ยจะมีวิธีการให้นักศึกษาเนี่ยอาจจะต้องดูหนังสือหรือว่าอาจจะต้องไปหาข้อมูลความรู้อะไรเพิ่มเติมครับ
ค่ะนักศึกษาคะ ก็จากที่พูดคุยมาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้นักศึกษาเกิดความตระหนกตกใจหรือตื่นกลัวอะไรนะคะแต่อยากให้ทราบว่าในเอกสารในชุดวิชาที่นักศึกษาได้ลงศึกษาเนี่ยก็จะได้เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันของเรานะคะในประเด็นของสารเคมี ที่พบทั่วไปเนี่ยนะคะก็จะมีกลุ่มของสารเคมีในการดำรงชีวิตนะคะสารเคมีในสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นสารเคมีที่เป็นยา
ครับ
แล้วก็สิ่งเสพติดอะไรพวกนี้นะคะซึ่งในกลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยไปอ่านเพิ่มเติมนะคะเพราะมันจะมีอาจารย์นักศึกษาก็จะได้รับประโยชน์นะอย่างได้รู้ว่าสารเคมีในการดำรงชีวิตพวกสารเคมีในบ้านเครื่องสำอางหรือสารเคมีเพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะมันเป็นยังไงควรจะปฏิบัติตัวยังไงกับมันนะคะ แล้วก็สารเคมีที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมก็ได้แก่สารเคมีที่มาจาก ที่อยู่อาศัยของเราเองนะคะแล้วก็เป็นพวก เกษตรนะที่มาจากการเกษตรมาจากอุตสาหกรรมหรือแม้แต่ในการจราจรนะคะแล้วก็ในกลุ่มสุดท้ายก็คือเรื่องของอาหารแล้วก็ยาแล้วก็สิ่งเสพติดเนี่ยนะคะอยากให้นักศึกษาได้ไปทำความเข้าใจในรายละเอียดนะคะของสิ่งต่างๆที่อยู่ในเอกสารเนี่ยนะคะก็เพื่อที่นักศึกษาจะได้เอาประโยชน์ไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักศึกษาด้วยค่ะ
ครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่อาจารย์สรุปให้นักศึกษาและก็ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับสิ่งต่างนั้นก็คือสิ่งที่เราต้องไปสานต่อคือผู้ชมเองนักศึกษาเองจะต้องนำไปสานในเรื่องนั้นเวลาในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นวลจิต ชาวกิรติพงศ์นะครับที่ท่านได้ให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเช่นเคยครับสวัสดีครับ